สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองปายเมื่อสุขสักคนค่ะเมื่อนี้มาพบพ้อกับสาวหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์อีกเช่นเคยค่ะพ่อแม่พี่น้องครับ เดี๋ยววันนี้นะคะศิริพรจะมาพาทุกท่านดูอะไรนะคะ ทุกคนค่ะ มีคนนะคะ แย่งค่ะ แย่งหมอลำศิริพรหน่อยนะคะ ทุกคนค่ะแย่งอีหยังนั่น มาเบิ่งกันค่ะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวหมอลำศิริพรสิพาไปเบิ่งค่ะ ไปเบิ่งกันเลยจ้า นี่ค่ะทุกๆคน <laughs> มาดูอะไรค่ะทุกคนค่ะ มีคนแย่งค่ะทุกคน เฮาเฮ็ดขนมปังขึ้นมา ตื่นมาได้ญาติออกจากมือกันไปกินพี่น้อง
หิว
เรานั่งกินขนมปังของเราอยู่ดีๆนะคะ ทุกคนค่ะ มีคนบางคนลุกมาแล้วมาแย่งออกจากมือเราไปกิน <laughs> คนนะ ปอดพ่ออีหลีพี่น้อง โอ้ยเนาะแย่งเขากินแบบ อันนี้เล่นเนาะปวด ให้ถามหน่อยตื่นมาเพื่ออะไร ตื่นมาเพื่อแย่งเขากิน โอ้ยเนาะพี่น้อง ซื้อขนมปังฟาร์มเฮามาไว้กับนม เพิ่นนอนอยู่ศิริพรกำลังนั่งกินขนมปัง แห่น้อมพาไปลุกมาไหนปูปับปูปับหยาดเอาข้ามือพี่น้อง <laughs> โอ้เยได้แย่งคนกินนี่แซ่บ โอ้ยค่ะ เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง <laughs> สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe พร้อมด้วยใส่กระดิ่งรัวๆนะคะ ให้กับสาวหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์ในเด้อพี่น้องเด้อนะคะ มาเบิ่งมันหมอลำเดชาแย่งของหมอลำศิริพรกินค่ะพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะดีที่ถือกล้องทันนะคะ ทุกคนค่ะ แย่งทั้งพ่อทั้งลูกค่ะทุกคน